ฮัลโหล สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เจอกับฟีน่าเหมือนเดิมเลยนะคะ ฟีน่านะคะ อ่า เหมือนเดิมเลยนะ ยังขายสินค้าตัวเดิมและกล้าการันตีกับสินค้าตัวเดิมๆเลย หลักๆเลยนะ บอกเลยตัวนี้มันเด็ดมาก คือแม่ค้า จนถึงทุกวันนี้หัวใจเป็นสีชมพูทุกวันเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสินค้าตัวนี้ แน่นอนเขาชื่อว่าอันต้านะคะ คือแปลภาษาไทยเนี่ยก็คือน้ำมันอูฐนั่นเอง ซึ่งพูดง่ายๆเลย น้ำมันขวดนี้หมายถึงอะไรเป็นสินค้าอะไร ฟังให้จบนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ ใครก็ตามนะคะ เป็นผู้ชายแล้วก็มีปัญหาในด้านขนาดอวัยวะเพศ แล้วแต่มีความต้องการอยากจะให้ใหญ่หรือว่ายาว หรืออยากให้แข็งตัวเร็วอึดทนนาน หรือเฉพาะอยากมีกิจกรรมนาน ฝากฝากติดตามด้วยนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ชอบนะคะ อยากติดตามนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันเนาะ มีอะไรสงสัยอะไรยังไงก็สามารถโทรมาถามได้หรือคอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะคะ ขอคนที่แบบว่า เข้าใจหน่อยนะ ยังไงอะอ่ะเข้าเรื่องนะคะ น้ำมันน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาดนะคะ ลูกค้า เป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาดถ้าลูกค้าจะถาม ซึ่งฟีน่าบอกเลยฟีน่าเป็นคนปัตตานีนะคะ แล้วแต่คุณจะเป็นคนเดียวกันเขาเรียกว่าอะไรคนปัตตานีเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องโทรมาถาม หรือคุณที่คุณก็เป็นอิสลามเหมือนฟีน่าลูกค้าค่ะ เป็นพวกเดียวกันก็ ฟังในคลิปนี้ ฟังจนจบแล้วจะรู้เรื่องเลย คุณไม่จำเป็นต้องโทรมาถามว่า เฮ้ย อิสลามด้วยกันนะ เออ เราคนใต้ด้วยกันด้วยนะด้วยกันนะ มีอะไรก็พูดตรงไปตรงมาก็ได้นะคะ ใครก็ตามที่อยากเพิ่มขนาดฟังนะคะ ฟีน่าเป็นคนหนึ่งที่กล้าพูดเลยว่า แน่นอนเราเป็นผู้หญิง ฟีน่าเป็นเป็นผู้หญิงเป็นอิสลาม แต่จะบอกว่าสินค้าตัวนี้ที่จริงมันก็ไม่ได้เสียหาย มันไม่ได้ผิดหลักศาสนาอะไรเลยค่ะ คุณต้องมองให้ให้ดีที่สุดนะคะ มองแบบอย่างเปิดเผยนะ อ่าเข้าเรื่องนะคะ น้ำมันตัวนี้บอกเลย ใครก็ตามที่ขยันนวดทุกวัน ขอคนที่อยากเพิ่มขนาดจริงๆ ยกตัวอย่างนะคะ คนที่หนึ่งกับคนที่สอง ซึ่งคนที่หนึ่งใช้ไปแล้วทำตามที่ฟีน่าบอกทุกอย่างว่าลูกค้าขาจำเป็นต้องนวดทุกวันนะ ถ้าคุณมีความตั้งใจอยากเพิ่มขนาดยังไงยังไงคุณก็ต้องนวดทุกวัน มันไม่ใช่ว่าสั่งซื้อไปแล้วจะนวดบ้างไม่นวดบ้าง อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ อ่าคนนี้ชื่อกอไก่นะคะ คุณกอไก่เนี่ยนวดทุกวันหมดแล้วหนึ่งเดือนแกโทรมาบอกเลยเห็นผล แต่เผอิญคุณขอไข่ ซื้อไปแค่หนึ่งขวดเหมือนกัน ซื้อวันที่เดียวกัน ซื้อวันเดียวกันกับกอไก่ กอไก่กับคอไข่ ซื้อวันเดียวกัน แต่กอไก่เนี่ยใช้ไปหนึ่งเดือนหมดเห็นผล สรุปก็คือฝั่งขอไข่เนี่ย คนอื่นเห็นผลเพิ่มขนาดตั้งแต่หนึ่งเดือน แต่ของเขา อาใช้บ้างไม่ใช้บ้างเล่นประหยัดอีท่าไหนก็ไม่รู้ แต่โทรมาบอกว่าฟีน่าผมเนี่ยนวดทุกวันนะ แล้วนวดทุกวันแล้วทำไมของคุณ นวดทุกวันทำไมของคุณขอไข่สามเดือนยังไม่หมดทั้งทั้งที่ใช้ปริมาณขวดเหมือนกันกับคนอื่น อ่านะคะ บอกเลยถ้าอยากเพิ่มขนาดจริงๆต้องขยันนะคะ เป็นผู้ชายอย่าขี้เกียจนะคะ อย่างฟีน่าพูดตรงไปตรงมานะ ฟีน่าเป็นผู้หญิงฟีน่าก็ต้องดูแลตัวเอง รักษาผิวหน้าให้สวยให้อะไรทุกอย่าง มันคือชิมันคือเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ แล้วที่สำคัญเรื่องบนเตียงมันเป็นเรื่องสำคัญ ฟีน่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย คือ ไม่อยากให้มันแย่เข้าใจไหมอ่ะ อ่ะยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะคะ เป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาด ถ้าคุณอยากจะโทรมาถามว่า เฮ้ย มันเพิ่มขนาดจริงหรอ ฟีน่า ถ้าของสามีฟีน่าไม่เห็นผล ฟีน่าเองก็คงไม่กล้าเอามาขาย อันนี้ฟีน่าขอพูดตรงๆนะ อ่า นะคะ ใครก็ตามที่ชอบก็แนะนำให้กดไลค์หน่อยนะคะ มีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ อ่า ตัวนี้ สั่งซื้อไปแล้วเราจะบอกวิธีนวดให้นะคะ หรือทักมาในไลน์ก็ได้นะคะ บอกเลยคนที่อยากเพิ่มขนาดจริงๆ ยกตัวอย่างคำว่าทดลองนะคะ สามารถทดลองกับขวดนี้ได้เลย ขวดใหญ่ ซึ่งขวดนี้สามารถใช้ได้หนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนแปดร้อยห้าสิบบาท มันไม่ใช่ว่าในหนึ่งเดือนอยากเพิ่มขนาดหนึ่งเดือนแปดพันแปดหมื่นมันไม่ใช่ มันเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ถ้าคุณอยากเพิ่มขนาดด้วยการที่คุณทำเองธรรมชาติ นวดตามที่เราสอนนะคะ นวดต่อเนื่องเหมือนคนอื่นนะคะ หมดแล้วก็สั่งต่อ หมดแล้วก็สั่งต่อ นั่นคือคนที่ต่อเนื่องและอยากเพิ่มขนาดจริงๆนะคะ แล้วแต่ฝั่งบางบางท่านนะคะ ให้ คุณภรรยาเป็นคนสั่งนะคะ บอกเลย ฟีน่าก็ฝากเตือนฝากไว้อยู่แล้วว่า พี่คะฝากบอกแฟนคุณสามีด้วยนะว่าให้พี่เขาอย่าลืม ต้องนวดทุกวันเท่านั้น ซึ่งถ้าไม่นวดทุกวันขนาดมันก็จะไม่ชัดเจนกับเราใช่ไหมคะ ถ้าคุณนวดทุกวันบอกเลยฟีน่าจะจับผิดได้อย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งเดือนคุณต้องหมดนะคะ แล้วประเด็น คือ หนึ่งเดือนเนี่ยในแต่ละคนการเห็นผลมันไม่เหมือนกันนะคะบางคนฟีน่าพี่ได้ความยาวนะหนึ่งนิ้วแล้วความใหญ่ทำไมมันมันต้องทำยังไงหรอก็สามารถสอบถามฟีน่าหลังใช้หมดไปแล้วหนึ่งหนึ่งขวดแรกหนึ่งเดือนนะ ก็คือเอาขวดที่สองเนี่ยสามารถตอนที่สั่งซื้อต่อเนื่องเนี่ยสามารถถามว่าฟีน่าขวดอ่าพี่เอาเหมือนเดิมนะขวดที่อ่ารอบนี้เป็นขวดที่สองอยากได้หนึ่งขวดหรืออยากได้สองขวดหรือว่าอยากได้สามขวดก็แล้วแต่มันคุ้มมากมันคุ้มราคามากกับการที่แบบว่าเราไม่ต้องไปฉีดอะไรเข้าในอวัยวะเพศของผู้ชายเลย มันไม่มีผลข้างเคียงเลยนะลูกค้าอันนี้ฟีน่าลืมตากว้างๆเลยนะคือจะบอกว่าเรามั่นใจจริงๆอย่างที่บอกไปสามีฟีน่าเป็นคนใช้ถ้าคุณจะมาลามกแบบว่ามาบูลลี่เราว่า เฮ้ยสามีของตัวเองมันดีขนาดไหนอ่ะ มันมันมันขนาดไหนอ่ะสามีของแม่ค้าคือบอกเลยถ้าคุณไม่มีความสนใจที่อยากสั่งซื้อแนะนำนะคะอย่ามารบกวนดีกว่าเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยฟีน่ามีออเดอร์เยอะเอาตอนเอาตามตรงนะออเดอร์เยอะแล้วลูกค้าประจำอ่ะโคตรรักเรามากเลยรักในเรื่องอะไรเพราะว่าเราอธิบายในความเป็นจริงแล้วก็เราสอนในความเป็นจริงนะคะ ลูกค้าประสบความสำเร็จทุกคน แล้วอีกอย่างนะคะแล้วแต่คุณจะอายุแค่ไหนจะวัยรุ่นจะอายุยี่สิบหรือว่ายี่สิบเอ็ดขึ้นไปแล้วแต่ จะ อายุวัยรุ่นแค่ไหนหรืออายุหกสิบ เจ็ดสิบก็ยังสามารถใช้ได้นะคะโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะใช้ไปแล้วมันจะเน่ามันจะเสียหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ฟีน่าบอกไปยี่ห้อนี้ถ้าลูกค้าสืบสังเกตประวัติของฟีน่าดีๆนะฟีน่าขายตัวนี้มา สามสี่ ปีแล้วจะเข้าสี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยอดสต็อกน้ำมันอูฐตอนนี้เป็นพันๆขวดอะ จากจุดเริ่มต้นสิบขวดตอนนี้เป็นรายใหญ่ไปแล้วนะคะบอกเลยขายดีมากแล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ เหมือนเดิมนะคะพูดง่ายๆเลยใครก็ตามที่มีความตั้งใจอยากเพิ่มขนาดนะคะลองไปก่อนหนึ่งขวดก็ได้แต่ใครก็ตามถ้าใช้ทุกวันหนึ่งเดือนคุณจะหมด นะคะ ในหนึ่งขวดเนี้ยแปดร้อยห้าสิบบาทคุณจะหมดหนึ่งเดือนหรือก่อนที่จะครบสามสิบวันด้วยซ้ำคุณจะหมดแล้วคำตอบมันอยู่กับคุณถ้าใครที่ใช้แล้วเห็นผลนะคะกลับมาซื้อซ้ำขนาดมันจะได้เพิ่มต่อเนื่องดีกว่าเราหยุดไปสักหนึ่งสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนขนาดมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ เพราะว่านั่นมันคือขวดแรกที่มันเห็นผลมันคือเขาเรียกว่าอะไรมันคือจุดเริ่มต้นของการที่จะเริ่มกระตุ้นและก็ขยายแต่ทางที่ดีที่สุดอย่างที่ฟีน่าแนะนำนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งขวดแรก ก่อนที่จะหมดหรือว่าหมดเนี่ย ให้สั่งซื้อขวดที่สองซึ่งขวดต่อไปหลังจากนั้นลูกค้ามีความมั่นใจอยู่แล้ว แสดงว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลนะ คือเข้าเรื่องเลยลูกค้า อยากได้กี่ขวดฟีน่าไม่ห้ามเลยนะคะเพราะว่าความมั่นใจแต่ละคน ผมไม่กล้าผมกลัวว่าโดนหลอกเหมือนยี่ห้ออื่นอันนั้นตัดปัญหานะเพราะว่ามันไม่ใช่ยี่ห้อที่ฟีน่ากำลังจับอยู่ตอนนี้นะ บอกเลยลูกค้าถ้าคุณกลัวนู่นนี่นั่นเสียเงินทุกอย่างเริ่มต้นแค่หนึ่งขวด แต่เหมือนเดิมนะ อ่าอยากทดลองมันไม่ใช่ว่าสั่งซื้อไปแล้ววันนี้กูไม่ว่างวันนี้กูไปทำงานวันนี้นู่นนี่นั่นกลับมาทำงานเหนื่อยเหนื่อยไม่มีเวลานวดจบเลยคุณแพ้คุณเป็นผู้ชายที่แพ้นะคะแพ้อะไรแพ้ค่ะคำว่า ขยันนวดอะ อยากเพิ่มขนาดแต่คุณก็แพ้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งฟีน่าพูดแบบนี้อย่างตรงไปตรงมาฟีน่าเชื่อว่าหลายเปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้ากำลังใช้อะที่ฟีน่าพูดอยู่ตรงตอนนี้เขาเข้าใจโคตรเข้าใจเลยค่ะฟีน่าพูดแบบ ภาษาบ้านๆความเป็นจริงเลยนะอ่ากรณีนี้เดี๋ยวฟีน่าจะแจ้งรายละเอียดนะคะก็คือหนึ่งขวดปริมาณสามสิบมิลนับเป็นครั้งก็คือในหนึ่งขวดเนี้ยสามารถใช้ได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ครั้งโดยประมาณประมาณหนึ่งเดือนนั่นเองนะคะ หนึ่งขวดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทอ่า หนึ่งเดือน สองขวดราคาหนึ่งเดือนอ่าหนึ่งขวดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะราคาเต็มนะแปดร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวลูกค้าฟังราคาผิดเหล่า สองขวดราคาลดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่าอันนี้ น้ำมันเหมือนกันนะก็คือสามขวดใครก็ตามอยากได้สามขวดนะคะจะได้ในราคาเต็มอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วใครที่ใครก็ตามนะคะที่กำลังสั่งซื้อกับฟีน่าคนนี้โทรผ่านเบอร์หรือว่าทางไลน์คือสั่งซื้อกับเราคนนี้ ใครก็ตามนะคะที่สั่งซื้อสามขวดนะคะ ซึ่งลูกค้าประจำจะรู้ดีว่าฟีน่าจะมีของแถมหนึ่งชิ้น เช่นเป็นสเปรย์มีกิจกรรมนานสเปรย์ตัวนี้สามารถสั่งซื้อแยกได้ถ้าคุณยังไม่อยากให้ไปถึงสามขวดนะคะไม่อยากได้ของฟรีแต่อยากซื้อแยกสเปรย์ตัวนี้ขออธิบายอย่างหนึ่งว่าสเปรย์ตัวนี้ มันหมายถึงอะไรสเปรย์ตัวนี้ก็คือสเปรย์สำหรับท่านชายท่านผู้ชายนะคะ พ่นเดี๋ยวฟีน่าโชว์นิดนึงนะ เอ้ยประมาณนั้นน่ะ เสียดายละ เสียดายคือจะบอกว่าสเปรย์ตัวนี้มันดีมาก ลูกค้าที่กำลังใช้คือหลายคนชอบมากสั่งซื้อ สิบคนสั่งซื้อเกือบสิบคนที่แบบว่าฟีน่าพี่ชอบนะรอบนี้เอาสเปรย์ด้วยสเปรย์ตัวนี้ก็คือสเปรย์ อ่าทำให้อ่าฉีดพ่นนะคะพ่นที่อวัยวะเพศน้องชายของท่านชายเนี่ย ทำให้ควบคุมเวลามีกิจกรรมเนี้ยทำให้ควบคุม นานกว่าเดิมทำให้มันมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีกิจกรรมที่นานกว่าเดิมยืดเวลานานกว่าเดิมนะคะก็คือหนึ่งขวดเนี้ยมันไม่มีผลข้างเคียงฟีน่าได้ลองมาแล้วคือมันไม่ใช่คำว่าลองคือจะบอกว่าทั้งน้ำมันอูฐทั้งสเปรย์ฉีดมีกิจกรรมนานแล้วก็อาหารเสริมท่านชายเนี่ยเป็นยาอึดทนนานนะ ทุกอย่างหนึ่งหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นเป็นสินค้าที่ฟีน่ากับสามีคือเราเราชีวิตประจำวันนะคะอ่าถ้าเออคือเขาเรียกว่าอะไรของดีในชีวิตประจำวันเราใช้เราเราดีเห็นผลเราชอบเราก็เอามาเอามาบอกต่อแล้วเราก็ขายขายด้วยนะคะ ก็คือหนึ่งขวดเนี้ย เรียกว่านะคะลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะลูกค้าที่อยากสั่งซื้อเนี่ยแนะนำนะ อันนี้เรียกว่าน้ำมันนวดเพิ่มขนาดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสเปรย์ฉีดมีกิจกรรมนานซึ่งราคาหนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดราคาสามร้อยบาทพอดี อ่าน้ำน้ำสเปรย์ของมันจะเต็มนะแต่จะบอกว่าขวดนี้เป็นขวดที่สามีกำลังใช้อยู่อันนี้พูดตามตรงเลยไม่ต้องดราม่านะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผิดหรอกนะคะ หนึ่งขวดราคาสามร้อยห้าสิบบาทใครก็ตามที่อยากได้สองขวดนะคะราคาลดอยู่ที่ สามอ่าหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบแต่ถ้าสองขวดเนี้ยห้าร้อยแปดสิบบาทใครที่สนใจอยากได้สเปรย์ก็บอกมานะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นอาหารไอ้ยะ ขอโทษค่ะตัวนี้เป็นอาหารเสริมของผู้ชายซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เหมือนที่พี่นาพูดเมื่อกี้เลยเป็นสินค้าเป็นเป็นอาหารเสริมเป็นยี่ห้อที่สามีฟีน่ากำลังใช้ถ้ายี่ห้อนี้มันไม่ดีสำหรับฟีน่าและก็สามีกินแล้วมันไม่เห็นผล ฟีน่าเองก็คงไม่เอามาขายหรือกำลังสรรหา ยี่ห้ออื่นมาขายด้วยซ้ำนะคะแต่ไม่เลยตัวนี้ฟีน่าขายมาจะเข้าสี่ปี สองอ่ะสามสี่ปีแต่ตัวเนี้ย นาน สี่ห้าปีไหมอ่ะฟีน่าขายมานานมากคิดดูสามีฟีน่ากินจนถึงทุกวันนี้คำว่ากินจนถึงทุกวันนี้มันไม่ใช่ว่ากินทุกวันทุกวันนะคะลูกค้า แสดงคือสามีฟีน่าอยากมีกิจกรรมตอนไหนแกก็กินยกตัวอย่างง่ายๆแกเป็นคนรักษาว่า สัปดาห์ละหนึ่งครั้งแกจะกินอยู่คนเดียวแกก็จะกินกินเพราะว่าอะไรกินเพื่อหมายถึง ในหนึ่งสัปดาห์ในหนึ่งสัปดาห์ในเจ็ดวันเนี้ยอย่างน้อยแกกินก่อนหนึ่งเม็ดคือแกกินอย่างเดียวเลยกินกินปฏิบัติกับตัวเองหนึ่งเม็ดเพื่อที่จะให้ สมุนไพรนะคะรักษา ร่างกายของเขาให้เขาสุขภาพดูดีแบบนี้ตลอดไปนะคะตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงใครที่สนใจอยากให้ตัวเองเนี่ย จากที่มีข้อบกพร่องเยอะมากทุกอย่างมีแย่ทุกแย่ทุกอย่างเลย แข็งตัวไม่ได้ไม่แข็งไม่อึดไม่ทนไม่อะไรเลยเครื่องยนต์พังมากข้อด้อยเยอะมาก แนะนำนะคะ ทานไปเดี๋ยวฟีน่าจะมีวิธีใช้วิธีกินให้อธิบายไว้นะคะ ก็คือในหนึ่งกล่องเนี้ยนะในหนึ่งกล่องเนี้ยมันจะมีสิบแคปซูลสิบเม็ดนะคะหนึ่งกล่องราคาสี่ร้อยบาทสองกล่องราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสามกล่องราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่ง ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่อยากได้คือถ้าคุณอยากให้กิจกรรมของคุณเจริญก้าวหน้านะคะ เรื่องบนเตียงแล้วก็เรื่องสามีภรรยาเรื่องแบบกิจกรรมแบบนี้มันดีแนะนำเลยให้ซื้อ สองสาม กล่องก็ได้แล้วแต่คุณแต่ถ้าไม่มั่นใจนะคะลูกค้าสามารถลองไปก่อนหนึ่งกล่องก็ได้นะคะ ฟังราคาดีๆนะคะก็คือหนึ่งกล่องสี่ร้อยบาทใครที่อยากได้สองกล่องราคาลดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท สามกล่องราคาลดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททุกอย่างเนี้ยสมมุตินะ เดี๋ยวฟีน่าเขียนราคาให้ สมมุติลูกค้าบอกว่าฟีน่าพี่อยากได้น้ำมันหนึ่งขวดแปดร้อยห้าสิบน้ำมันเพิ่มขนาดหนึ่งขวดโอเคแปดร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยว หนึ่งขวดแปดร้อยห้าสิบแล้วก็พี่อยากได้สเปรย์อีกหนึ่งขวดสเปรย์มีกิจกรรมนานบวกไปสามร้อยห้าสิบบาท อ่าตรงนี้นะคะ โอเคแล้วก็ฟีน่าพี่อยากได้เขาเรียกว่าอะไรฟีน่าพี่อยากได้ยาอึดทนนานด้วยหนึ่งกล่องนะคะเอาอย่างละหนึ่งน้ำมันหนึ่งสเปรย์หนึ่งสเปรย์มีกิจกรรมหนึ่งแล้วก็ยาอึดทนนานหนึ่งกล่องบวกไปสี่ร้อยบาท ทั้งหมดเนี่ยน้ำมันเพิ่มขนาดหนึ่งขวดสเปรย์มีกิจกรรมหนึ่งขวดแล้วก็ยากินหนึ่งกล่องนะคะ ทั้งหมดสามรายการเนี่ยสิ่งที่ฟีน่าโชว์เนี่ยก็คือ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทคือคุ้มมาก คุ้มมากถ้ามันไม่ดีฟีน่าเองก็คงไม่เอามาขายนะคะบอกเลยเป็นสินค้าเป็น คือผู้ชายต้องดูแลตัวเองอะฟีน่าบอกเลยมันไม่มีใครดีทุกอย่างเลยอย่างฟีน่าขอพูดตรงๆนะสามีฟีน่าไม่คือด้อยด้อยเยอะมากนะคะทั้งๆที่แกก็อายุแบบยังวัยรุ่นอยู่เลยแต่เราจะบอกว่าเราเราเรารักษากันและกันน่ะ อ่ะ ใครที่สนใจนะคะเซตนี้ก็คือน้ำมันหนึ่งขวดสเปรย์หนึ่งขวดแล้วก็อาหารเสริมหนึ่งกล่องนะคะ ในราคา หนึ่ง พันห้าร้อยห้าสิบ บาท คนที่พร้อมโอนนะคะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยไม่มีค่าส่ง ฟีน่าจัดส่งฟรีเลยค่ะโอเคไหมแต่ถ้าฟีน่าพี่ไม่สะดวกโอนนะคะไม่เป็นไรค่ะอยากเก็บเงินปลายทางก็สามารถเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทบวกเพียงครั้งเดียวก็คือห้าสิบบาทก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทพอดีนะคะทำตามที่ฟีน่าบอกทุกคนดีขึ้นดีขึ้นเรื่องกิจกรรมเนี่ยเจริญก้าวหน้าเลยไม่ได้ทะเลาะกับแฟนไม่ได้ทะเลาะกับเมียเลยณตอนนี้คือหลังจากหลังจากใช้สินค้าที่ฟีน่าแนะนำนะคะ อ่าแล้วก็ใครก็ตามนะคะอยากได้น้ำมันสองขวด สเปรย์หนึ่งขวดอ่ะเดี๋ยวฟีน่าเขียนราคาให้อยากเพิ่มขนาดจริงๆเขาก็ต้องต่อเนื่องแบบนี้อยู่แล้วหมดแล้วก็ต้องต่อเนื่องขวดที่สองสมมุตินะคะลูกค้าอยากได้สองขวดน้ำมันเพิ่มขนาดสองขวดราคาลดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทใช้ได้เต็มที่ก็คือหนึ่ง สองเดือนหรือว่าสามเดือนเลยนะเนี่ยสองขวดเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทแล้วอยากได้สเปรย์หนึ่งขวดสเปรย์มีกิจกรรมนานนะคะบวกไปสามร้อยบาทแล้วอยากได้อาหารเสริมหนึ่งกล่อง สมมุติว่าหนึ่งกล่องไปก่อนนะคะหนึ่งกล่องราคาทั้งหมดเนี่ยสอาสเปรย์หนึ่งขวด สเปรย์หนึ่งขวดสเปรย์มีกิจกรรมนานหนึ่งขวดน้ำมันเพิ่มขนาดสองขวด ยากินหนึ่งกล่องนะคะทั้งหมดเนี้ยทั้งเซตเนี้ย อ่าสี่สี่รายการสี่ชิ้นนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่สองพันห้าอ่าไม่ใช่สองพันสามร้อยห้าสิบบาท ซึ่ง สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยสำหรับคนที่โอนก็คือไม่มีค่าส่งเดี๋ยวฟีน่าจะจ่ายค่าส่งให้ส่งฟรีเลยค่ะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางอย่างที่ฟีน่าบอกไปมีค่าส่งบวกห้าสิบบาทคิดแค่ห้าสิบบาทคิดแค่ครั้งเดียวนะคะก็จะกลายเป็นบวกไปห้าสิบบาทก็จะกลายเป็น สองพันสี่ร้อย บาทพอดี สองพันสี่ร้อย อ่ะ สองพันสี่ร้อย บาทพอดีนะคะสามารถจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลย หรือ เป็นเซตที่แบบว่าลูกค้าชอบชอบชอบสั่งนะ เซตน้ำมันอูฐเซตนวดเซตน้ำมันเพิ่มขนาดนะคะตัวนี้ น้ำมันอูฐนะคะอย่างที่พี่นาบอกไปหนึ่งขวดแปดร้อยห้าสิบ สองขวด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สามขวด สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งในกรณีลูกค้าที่สั่งซื้อกับฟีน่านะคะสามขวดใหญ่อยากเพิ่มขนาดจริงจังจริงจังนะคะ อ่าอยากได้น้ำมันนวดเพิ่มขนาดสามขวดนะคะจะได้ในราคาเต็มเลยก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งอย่างที่ฟีน่าบอกไปนะคะ ฟีน่ามีของแถมหนึ่งชิ้น เช่น สเปรย์มีกิจกรรมนาน คุณอยากได้สเปรย์โดยที่ไม่อยากกินยาไม่ชอบ อยากได้สเปรย์ก็แจ้งมาว่าฟีน่าของแถมพี่เอาสเปรย์นะ พี่เอาสเปรย์โอเคก็ว่ามา ได้หนึ่งชิ้นนะคะ หรือฟีน่าพี่อยากได้อาหารเสริมชูหนึ่งกล่อง เป็นยาอึดทนนานโอเคได้ค่ะ ฟรีเลยค่ะ ฟรีอย่างใดอย่างหนึ่ง ย้ำนะคะ ฟรีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่าบอกเลยสินค้าที่ฟีน่าแถมอ่ะมันไม่ใช่ว่าสินค้ากระจอกกระจอกนะ เป็นสินค้าที่แบบว่า ใครกินแล้วชอบอ่ะ ใครกินแล้วดีแล้วดีมากนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือโอนโอนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางมีค่าส่งบวก ห้าสิบ บาท ก็จะกลายเป็น สองพันหกร้อย บาทพอดีนะคะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะ ใครที่ข้องใจอะไรยังไงก็สามารถโทรถามได้ แต่ถ้า ลูกค้า ไม่มีความที่แบบว่าอยากได้สินค้าเลย แบบ ไม่คิดที่อยากได้สินค้าแนะนำนะคะ ไม่ต้องโทรมาถามดีกว่ามันเสียเวลา โอเคนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาดน้ำมันตัวนี้ฟีน่ารู้จัก ใครที่แน่จริงก็สามารถมาปัตตานีได้นะคะ คนที่อยู่ระแวกปัตตานีเนี่ยสามารถนัดรับกับฟีน่าเจอกับคนนี้ผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะคะ นะคะ การสั่งซื้อนะคะ แนะนำว่าให้โทรสั่งมันจะดีกว่านะคะ ซึ่งโทรผ่านเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม เป็นเบอร์โทรศัพท์ของฟีน่าเป็นเบอร์ส่วนตัวเองนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่อยากสั่งผ่านไลน์ก็สามารถเอาเบอร์โทรศัพท์เนี้ยไปเพิ่มเป็นเบอร์ไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเด้งขึ้นฟีน่าเองนะคะ บอกเลยของแท้ของดี ถ้าสั่งกับคนอื่นให้ไป มีอะไรก็ไปถามกับคนอื่นนะ แต่ถ้าสั่งกับฟีน่าเดี๋ยวฟีน่ารับผิดชอบให้ คือถ้าคุณมีประวัติแล้วก็เป็นลูกค้าของเราคุณไม่พลาดแน่นอนนะคะ โอเค ใครที่ อยากเพิ่มขนาดจริงๆ ทั้งใหญ่และก็ยาวบอกเลย ถ้าคุณไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะคะ แต่ณตอนนี้ทุกคนที่กำลังใช้คือเจริญเจริญก้าวหน้าทุกคนเลย นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วย้ำนะคะ เลขที่บัญชีของฟีน่า ฟีน่ามีชื่อเดียวนะคะ เป็นซาฟีนะมะมิงนะคะ เดี๋ยวฟีน่าจะทิ้งชื่อให้ ใครที่สนใจคุณภรรยาขา คุณผัวขา ถ้ากำลังดูอยู่นะคะ อยากจะลองก็สาสนใจสินค้าก็อย่างที่ฟีน่าบอกไปโทรโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลย แล้วก็โอนหรือเก็บเงินปลายทางได้หมดเลยค่ะ การสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าไม่ได้ยากนะสำหรับฟีน่าต้องมีชื่อสกุลนะคะ แจ้งชื่อแล้วก็ที่อยู่คำว่าที่อยู่บางลูกค้าแกบอกว่า เฮ้ยผมอยู่กรุงเทพนะ ไม่รู้จักอ๋ออยู่รามคำแหง อยู่รามอินทราอะไรประมาณนี้คือลูกค้าความชัดเจนการสั่งสั่งของนะ มันต้องมีชื่อที่อยู่นะคะ ลูกค้าที่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่ที่เท่าไหร่ แขวงตำบล ตำบลอะไร ตำบล อำเภอ จังหวัด มันต้องมีครบนะคะ แล้วก็พูดง่ายๆเลยสั่งยกยกหูนะคะ ฟีน่ารับสายตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงก่อนนอนแล้วแต่ฟีน่าจะนอนเวลาไหนนะคะ เหนื่อยเวลาไหนฟีน่าก็นอนเวลานั้นนะคะ บอกเลยสามารถโทรได้ตลอดเลย สนใจก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม แล้วก็สามารถแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็พร้อมบอกได้เลยว่าโอนหรือเก็บเงินปลายทางแค่นั้นเอง ลูกค้าอยากได้สินค้าอะไรอยากได้มีความตั้งมีความต้องการเฮ้ยฉันอยากเพิ่มขนาดนะ ฉันอยากมีกิจกรรมให้นานอย่างเดียวนะ ฉันอยากได้ยาอึดทนนานซึ่งของนกเขานกของฉันอ่ะมันไม่ขันนะ ก็สามารถแจ้งมาได้เดี๋ยวฟีน่าแนะนำให้นะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ